เอาครับตอนนี้หลังจากพี่เจี๊ยบได้ modify ขึ้นมานิดหน่อยครับเดี๋ยวจะไปลองรถอีกทีว่าจะดีขึ้นไหมนะครับเดี๋ยวเราติดตามต่อเลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาทดสอบดูกันครับ
ครับ ตอนนี้อยู่ในสนามนะครับ เดี๋ยวคุณเจี๊ยบได้ warm เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่นะครับว่าดีหรือยัง โอเคขึ้นไหมครับคุณเจี๊ยบครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราตามขึ้นไปดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงเอาเลยครับการทดสอบโดย เจี๊ยบนะครับ ดูครับว่ารถจะเร็วขึ้นหรือไม่
เราจะลองดูนะครับไปเลยครับ
ไปแล้วครับ ความเร็วดีขึ้นเยอะเลยนะครับตอนนี้ เพิ่มมาอีก 30% นะครับ ครับการเข้าโค้งก็โอเคอยู่นะครับ
รถจะออกไปกินซ้ายนิดๆนะฮะ
รถออกกินซ้ายนิดๆนะครับ พอเวลากระชากแล้วกินซ้ายหน่อยครับแต่เวลาปรับแล้วมันตรง
อาการคือท้ายปัดนะครับเอาไม่อยู่นี่เนี่ยอาจจะเกิดจากยางนะครับ
ช่างเจี๊ยบบอกอาการท้ายปัดนะครับน่าจะเกิดจากยางนะครับ
วันนี้ไปทดสอบการทดสอบโช้คแล้ว
โชค
ได้เพิ่มพลาด
ตอนนี้2รอบแล้วนะครับ2รอบแล้ว รถยังไม่มีปัญหานะครับ speed ยังไม่ไหม้นะครับ ความเร็วก็ดีขึ้นนะครับ พอรถลื่นขึ้นครับเพราะคุณเอ๋โมดิฟายช่างโฟร์โมสนี่โมมาแน่นปึกเลยครับ ตอนนี้เข้าโค้งเป็นไงครับพี่เจี๊ยบ
รู้สึกนิ่มขึ้นกว่าเดิมนะครับดูจากอาการเข้าโค้ง บางโค้งนี่ถึงแค่จะต้องผ่อนคันเร่งนะครับเพราะรถรู้สึกมีความเร็วที่สูงขึ้น
นะครับกล้องก็ตามแทบไม่ทันนะครับตอนนี้ เร็วมาก รอบที่3นะครับจะเข้ารอบที่4แล้ว รถก็ยังไม่มีปัญหานะครับ ถือว่าช่างเอโมดิฟายมาได้ดีมาก เรื่อง speed ไม่ไหม้แต่การปรับปรุงเส้นรถต้องไปดำเนินการต่อ รอบแรกนี่มอเตอร์ค่อนข้างร้อนมากนะครับเดี๋ยวเรามา ดูรอบนี้ว่ามอเตอร์จะ เย็นลงหรือไม่เพราะตอนแรกที่ทดสอบนี่ เฟืองนี่ชิดมากทำให้มันแน่นแล้วก็ทำให้มอเตอร์ออกตัวลำบากนะครับ
5 รอบแล้วนะครับ
5 รอบนะครับ เดี๋ยวผมขอถามความรู้สึกหน่อยนะครับรถเป็นยังไงบ้างครับ
อาการ กินมีการกินนะครับช่วงล่างนี่ยังต้องปรับปรุงอีกเยอะ
ครับ ช่วงล่างต้องปรับปรุงนะครับ
ส่วนการเซตเรื่องการเลี้ยวการความไวของรีโมทใช้ได้ครับ
ครับ
ผ่านครับเรื่องความเร็วนี่ต้องปรับปรุงอีกเยอะเหมือนกัน ต้องให้ช่างเอโฟร์โมสกลับไปปรับปรุงเรื่องมอเตอร์ครับแต่
ครับ
speed เนี่ยใช้ได้ครับไม่มีความร้อนแต่เราจะลองไปดูรอบนี้กันครับ
โอเคครับ ช่างเอก็ฟังไว้มั่งนะครับเวลาได้คลิปนี้นะครับ นะครับร้อนมากนะครับรถ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่พิทแล้วเราลองดูกันดีกว่าครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราตามติดเลยนะครับรถคันนี้เราทุ่มทุนสร้างเต็มที่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับร้อนไม่ร้อน ภายนอกก็ดูสวยงามนะครับเหมือนรถดิฟ ร้อนไหมครับ
ร้อนครับ
ร้อนนะครับ
ยังร้อนอยู่แปลว่า
มอเตอร์ร้อนอยู่นะครับ
มอเตอร์ยังมีความฝืดอยู่หรือไม่ก็ น่าจะเกิดจากความว่าไม่เหมาะสมในเรื่องของความไม่ balance ของทุ่นก็ได้
อ๋อความไม่ balance นะครับ
ครับผม ทุกอย่างได้หมดนะครับเสียอย่างเดียวคือชุดข้างหน้านี่แข็งไปทำให้การเข้าโค้งของรถเนี่ย
เดี๋ยวดูนะครับ ดูการกดนะครับ แข็งมากครับ
แข็งมากครับ
และยกสูงมาก
หลังนี้นิ่มไปนะครับ พอเวลากระแทกแล้วเนี่ยท้ายของรถจะติดส่วนข้างหน้าเนี่ยแข็งไปจนหน้ารถกระเด้ง
อ๋อครับ
ช่างเอโฟโมจะต้องปรับปรุงอีกเยอะเลยครับ
ครับช่างเอ๋ฟังด้วยนะครับ
แล้วเราก็พบกับ
เดี๋ยวขอ
driver คนต่อไปในการทดสอบรถนะครับ
<laughs> เดี๋ยวขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ